เดี๋ยวเราไปชมกันโอ้วันนี้ตาบวม เพิ่งตื่นนะฮะ ตอนนี้ก็6 โมงกว่าเพิ่งตื่นนะฮะ เดี๋ยวสวัสดีครับเพื่อนๆเช้าวันนี้นะครับผมมีสนุกนะครับจากการขายของบน Facebook Market นะครับ เดี๋ยวเราไปชมกันนะครับ เราไปดูว่ามันสนุกยังไงนะครับเพิ่มประสบการณ์ในการขาย
สวัสดีครับทุกคนนะครับผมแจ็คชินภัทรนะวันนี้มีเรื่องปวดหัวนิดหน่อย คือผมอะโพสต์ขายของใน Market นะฮะใน Facebook นะฮะแล้วมีลูกค้าทักมานะครับ เดี๋ยวให้ดูกันนะครับ เนี่ยฮะลูกค้า คือชื่อผมก็อ่านไม่ออกอยู่แล้ว ทักมาเป็นภาษาอังกฤษนะครับผมก็ตอบไปเป็นภาษาอังกฤษ yes in stock นะครับถามว่ามีสินค้าอยู่ไหมผมบอกว่ามีสินค้าอยู่นะฮะ แล้วเขาก็ส่งเป็นคลิปเสียงกลับมานะครับเดี๋ยวลองฟังไปพร้อมกันช่วยกันแปลด้วยนะครับ
จะไม่มีเลยจะมีเอานะจะไม่ เอาแม่บอกว่าเอาสิเลือกเอา
แม่บอกว่าเอาซิเลือกเอานะครับผมแปลได้ก็เลยตอบกลับไปว่าเป็นภาษาไทยนะครับรับใช่ไหมครับ1ชิ้นขอที่อยู่จัดส่งด้วยนะครับแล้วก็เสริมเป็นภาษาอังกฤษว่า your address ลืมตัว r ไปตัวหนึ่งนะฮะแล้วเขาก็ตอบเป็นคลิปเสียงกลับมา
จะไม่มีนะจะมีเอานะแม่บอกว่าจะไม่มี จะมีแม่บอกว่าจะมีเอานะ
ถ้ามีเอานะแม่บอกตังไม่มี หรือว่าอะไรช่วยหน่อย
จะมีเอานะแม่บอกว่า
ครับทุกท่านนะครับผมแจ็คชินภัทรคนเดิมนะครับ หลังจากคราวที่แล้วได้นะครับแชร์คลิป ที่มี การโพสต์ขายใน ชาวพม่าเขาทักมานะครับผมพยายามปิดการขาย นะครับแต่ยัง หาวิธีสื่อสารกับเขาไม่ได้นะครับเขาส่งคลิปเสียงมาผมก็พิมพ์ภาษาไทยไปนะครับก็ ปรากฏว่านะครับ จับใจความได้ว่าเป็นเด็กนะครับเล่นโทรศัพท์ของแม่นะครับ วันนี้ผมนะครับเจอ เขาทักมาแต่วันนี้ผมเรียนรู้วิธีรับมือแล้วครับนะครับเดี๋ยวเราไปชมพร้อมกันนะ นี่นะครับ ผมโพสต์ขายใน Market นะครับเตาแม่เหล็กไฟฟ้า699นะครับ เขาก็ทักมานะครับ รู้สึกว่าเหมือนจะพิมพ์ภาษาไทยได้นะครับสนใจสินค้าชิ้นนี้ครับนะฮะแล้วก็ยกนิ้วโป้งให้นะฮะ แล้วก็มีการเสนอราคามา699ผมก็ตอบเป็นภาษาไทยนะครับ หลังจากนั้นเขาก็นะครับส่งรูปมา แล้วก็มีการส่งข้อความเสียงมานะครับไปฟัง
ตัวนี้เท่าไหร่พี่สีดำอ่ะ
ผมก็อันนี้ก็นะครับเป็นชาวพม่าที่พูดภาษาไทยชัดหน่อยนะครับเขาบอกถามว่าตัวนี้เท่าไหร่นะครับพี่สีดำผมก็พิมพ์ภาษาไทยไป699ส่งฟรีพร้อมกับส่งคลิปเสียงไป
699 บาทครับ ส่งฟรีครับผม มีเก็บเงินปลายทางได้ครับ
แล้วเขาก็ตอบกลับมาว่า
เก็บเงินปลายทางเท่าไหร่พี่
ผมก็ตอบกลับไปว่า
เก็บเงินปลายทางก็ 699 บาทครับผม
แล้วเขาก็ยกนิ้วโป้งให้นะครับ ผมก็เพิ่มข้อความไป
รับไหมครับลูกค้าถ้ารับขอชื่อที่อยู่จัดส่งแล้วก็เบอร์โทรศัพท์ด้วยนะครับ พิมพ์มาให้ผมหน่อย
แล้วก็เพิ่มความมั่นใจในตัวสินค้าเข้าไปเพิ่มข้อความ
ตัวสินค้ามีรับประกันนะครับการใช้งาน 1 ปีนะครับ แล้วก็ถ้ารับสินค้าไปแล้วมีพบว่าชำรุดเสียหายนะครับ คืนสินค้าได้ภายใน 7 วันนะครับ
แล้วเขาก็เงียบไปนะครับ จบ เหมือนเดิมครับปิดการขายไม่ได้ครับสำหรับชาวต่างชาติท่านนี้นะครับ สวัสดี
บอกเลยว่า อันนี้ปิดการขายไม่ได้ปิดการขายยาก สื่อสารก็ยากด้วยครับ ก็ตามที่แชร์กันนะครับก็ เป็นชาวต่างชาตินะครับเราก็จะสื่อสารกันลำบากหน่อยก็เลยปิดการขายไม่ได้นะ สินค้าที่เห็นที่ผมโพสต์ขายอยู่ในFacebook Market นะครับก็จะเป็น สินค้าที่ได้มาจากแอปพลิเคชันหนึ่งนะฮะ ซึ่งล่าสุด ผมซื้อใช้เองบ้างขายได้บ้างนะครับก็ได้ค่าคอมมิชชั่นมาแล้วนะฮะ จำนวน56 บาทนะครับ เราไปดูยอดกันนะฮะ
ครับนี่ก็จะเป็นบัญชีที่ผมผูกไว้กับแอป Youpik นะครับซึ่ง วันที่ 7 มียอดเงินเข้า 29 บาทนะครับ วันที่ 15 นี่เป็นการคืนเงินของสินค้าที่ชำรุดเสียหายนะครับ วันที่ 21 ก็จะมียอดเงินเข้า 26 บาทนะครับ ยอดที่มาจากแอปก็มีวันที่ 7 กับวันที่ 21 นะครับทั้งหมด นะครับ 7 29 บาทนะครับวันที่ 21 มี 26 บาทวันที่ 15 นะครับ มี 699 ซึ่งเป็นการซื้อของ 699 เขาก็คืนเงินมาตามจำนวนที่เราจ่ายไปนะครับ
แล้วเดี๋ยวผมจะพาไปดูว่า56 บาทเนี่ยได้มาจาก ที่ไหนนะฮะแอปอะไรนะฮะ
ครับนี่ครับมาเดี๋ยวพามาชมนะครับว่าแอปอะไรที่ผมใช้นะฮะ แอปมีชื่อว่า Youpik นะครับ Youpik โลโก้ด้านล่างนี้นะครับตัวสีชมพูที่มีลูกศรชี้ไปทางขวา Youpik นะฮะ นี่รายได้โดยประมาณของผม 63.5 คือ รายได้ 63 บาทนี่คือผม ไม่ได้ขายจริงจังนะครับ เพราะว่าไม่ค่อยมีเวลานะ เดี๋ยวมาดูโอนมาเมื่อไหร่นะครับ ยอดแรกนะครับที่ได้รับการยืนยันแล้วก็คือวันที่ 18 เดือนตุลานะครับ ไม่ใช่ อันนี้คือยอดที่2นะครับ ยอดแรกวันที่ 4 เดือนตุลานะครับ ซึ่งอาจจะมีเลทบ้างตามระบบของเขานะครับ มีการตรวจสอบตามระบบนะฮะ วันที่ 4 กับวันที่ 18 ทั้ง2ยอดนี้ก็รวมกันก็ 56.09 บาทนะฮะ เป็นตาม ที่แจ้งไว้ยอดรวม 56.09 ยอดชำระนะครับ ซึ่งรายได้ของผมโดยประมาณก็คือ 63.52 นะครับนะฮะ ก็ที่มีการซื้อขายก็สินค้าเสียหายก็มีการเคลมสินค้าคืนลูกค้าคืนเงินลูกค้ากันไปแล้วนะครับ วิธีการคืนเงินลูกค้าก็ ทางแอปนี้ครับเขารับประกันตัวสินค้า คืนสินค้าใน 7 วันถ้าใช้งานไม่ได้หรือชำรุดจากการขนส่งนะฮะสามารถคืนสินค้าได้ภายใน 7 วัน
สวัสดีครับก็นั่นคือทั้งหมดนะครับที่ผมมาแชร์ประสบการณ์สำหรับการขายสินค้า นะครับจากแอพพลิเคชัน Youpik นะครับ Youpik นั้นนะครับจะใช้การโฆษณาในรูปแบบของปากต่อปากนะครับ คือเขาไม่ได้โฆษณาให้ปรากฏอยู่ทาง Facebook นะครับหรือว่าทางสื่อโฆษณาทีวีวิทยุนะครับไม่มีนะครับผ่านเว็บไซต์ก็ เห็นปะปลายแต่ใช้วิธีการโฆษณาแบบปากต่อปากซึ่งเขาจะไม่ได้เสียค่าโฆษณาเลยนะครับ นั่นก็คือว่าการโปรโมทแอปผ่านทาง ผู้ที่เป็น Youpiker การที่จะเป็น Youpiker นั้นเป็นการซื้อสินค้าครั้งแรกมันคือการเปิดบิลครั้งแรกนะครับถึงจะได้เป็น Youpiker นะครับ ช่วงนี้น่าจะมีการจัดโปรโมชั่นอยู่นะครับก็คือ499 บาทนะครับเปิดบิลเป็น Youpiker สามารถเป็นตัวแทนจำหน่ายสินค้าและรับค่าคอมมิชชั่นได้เลยนะครับ การเป็น Youpiker มันจะมีข้อแม้อยู่อย่างหนึ่งก็คือ จะต้องใส่รหัส แนะนำ นั่นก็คือรหัสคนที่ชวนท่านเข้า มาสมัครแอปพลิเคชันนี้นะครับอย่าลืมใส่รหัสนะครับ 65206 นะครับนั่นคือรหัสแนะนำของผมเองนะครับว่าโฆษณาเลยนะครับ สำหรับ ท่านที่เป็นขาช็อปออนไลน์อยู่แล้วแอปนี้ นะครับสามารถตอบโจทย์เลยเพราะว่ามันมี cashback หมายถึงว่ามีเงินกลับมาคืนสู่เรา เราคิดตรงส่วนนั้นเป็นส่วนลดสินค้าได้เลยนะครับ แล้วถ้าใคร มีเพจ Facebook นะครับมี Instagram หลายแหล่ที่มีผู้ติดตามเยอะๆนะครับจะได้เปรียบหน่อยเพราะว่าขายสินค้านะครับ
มีผู้ซื้อเยอะๆเนี่ยเราสามารถมีรายได้เข้ามานะครับ ผมเห็นบางคนนะครับที่เขาทำจริงจังเขาได้เดือนอาทิตย์ละเป็นแสนนะครับอาทิตย์ละเป็นแสนเป็นหมื่นเป็นหมื่นเป็นแสนเลยนะครับเดือนหนึ่งก็เป็นล้านก็มีนะครับสำหรับอย่าลืมนะครับสมัครแอพพลิเคชัน Youpik โหลดนะครับใส่ รหัสแนะนำ 65206 ด้วยนะครับการสมัครก็ไม่ยากนะครับก็คือโหลดแอป Youpik ทาง Play Store นะครับทั้ง iOS หรือ Android มีหมดนะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับแอปนี้ไว้ใจได้เพราะว่า เป็นแอปพลิเคชันหนึ่งนะครับในเครือของ Lazada นั่นหมายถึงว่าสินค้าจาก Lazada นะครับการคัดสรรมาอยู่แล้วนะครับไม่ต้องกลัวโดนหลอกโดนต้มเพราะว่าส่วนใหญ่สินค้าจะมีระบบเก็บเงินปลายทางนะครับแล้วก็มีการรับประกันสินค้าสามารถคืนสินค้าได้ภายใน7วันนะครับถ้าพบการชำรุดเสียหายนะฮะ โอเคสวัสดีครับวันนี้